กัน ในพิธีบวงสรวงพระแม่โพสพ หรือพระ เทพเจ้าแห่งข้าว หรือเทวีแห่งข้าว เป็นเมล็ดข้าวอันประเสริฐสุด เป็นเทพีกลางท้องนา ผู้ทรงอานุภาพศักดาเรืองฤทธิ์ ช่วยชุบชีวิตมนุษย์ให้ยั่งยืนยง มีน้ำมีนวลผิวพรรณผ่องใส ช่วยสำรองท้อง ให้อิ่มมีทีมันทั้งเสริมพลังกาย มีเรี่ยวแรงขมีขมัน แบกหามตรากตรำงานหนักทุกอย่าง เป็นเมล็ดข้าวที่เรียกว่าแม่โพสพ เป็นผู้ที่มีบุญคุณล้ำเลิศ ดังนั้น วันนี้ท่านพ่อเมืองมหาสารคามโดยท่านทิยาวุฒิจันทรพร้อมด้วยหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชน พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดมหาสารคามได้มาพร้อมใจกัน ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาคุณพระแม่โพสพ และเนื่องในงานประเพณีเดือนสามขึ้นสามค่ำ เรียกว่าเป็นประเพณีของชาวจังหวัดมหาสารคาม ที่พิธีกรว่ากบไม่มีปากนาคไม่มีรูทวาร นะครับมะขามป้อมกลับมาหวานอันนี้เป็น บรรพบุรุษท่านได้ปรารภเอาไว้ และก็กอบกับวันนี้เป็นวันเปิดงานบุญเบิกฟ้าและงานกาชาดของจังหวัดมหาสารคาม และพร้อมกันนั้นเป็นการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีของชาวเมืองมหาสารคาม วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิก ผมผู้เป็นพระบุญญาภิวัฒน์นิรวรรณเลขาธิการพุทธสมาคมจังหวัดมหาสารคามรับฉันทานุมัติจากวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้ประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาร่วมแซ่ซ้องสาธุการในพิธี บุญเดือนสามหรือพิธีบวงสรวงพระแม่โพสพสืบไป ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานน้อมระลึกถึงคุณของพระแม่โพสพที่เป็นธัญญาหารที่หล่อเลี้ยงร่างกายของเราไปพร้อมกัน ทุสัพเพกามเมจารูเป กิริสิขรตเต ยันตริเค วิมาเน ทิเปรัตเทจักขเมตรุวนคเน เกหวัตถุ เกเตม ภุมมาจะยันตุเทวาชระหารวิสเม ยะคาคันธพนา คาม ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสา ทโวเม สุนันตุ สาธุสุนันตุโพนโตเยเทวา ดูราเทพยดาเจ้า ทั้งหลายตนสิงสถิตอยู่ณของเขตปริมณฑลจังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ ตลอดทั้งพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี พระคงคาพระเสือเมืองพระทรงเมือง อันเรื่อง ฤทธิ์ตนสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้ามคือท่านชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยหน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาเกษตรกรชาวจังหวัดมหาสารคามได้ประกอบพิธีบวงสรวงพระแม่โพสพณวันนี้ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีเจ้าปู่มเหสักหลักเมืองและเจ้าปู่พี่ประจำณปริมณฑลบ้านมีตำบลขวาวอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามแห่งนี้มารวมแส่ซองสาธุการในพิธีบวงสรวงแม่โพสพและบุญประจำปีของชาวเมืองมหาสารคามอันหนึ่งหากสิ่งอันใดที่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีการประมาทพลาดพลั้งด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอ จงได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ติหอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาจริยปาทังเมส